สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะหอมแก้มก็จะมาพูดถึงผู้ชายที่ไม่เคยสนใจใส่ใจแฟนตัวเองเลย ก็อยากจะฝากบอกไปถึงด้วยนะคะว่า สิ่งที่ผู้ชายชอบว่าผู้หญิงว่า งี่เง่าเอาแต่ใจผู้หญิงขี้บ่น ถ้าคุณเป็นเหมือนเดิมแล้วเราจะเป็นไหมอะ ทุกอย่างที่เราพูดมา คุณบอกว่าเราขี้บ่น แต่เรื่องที่เราพูดมันเป็นเรื่องจริงปะ พูดด้วยเหตุผลปะ เหตุผลที่เราพูดมันจริงปะ แล้วคุณนะมีเหตุผลให้เราปะ ว่าทำไมคุณถึงเป็นอย่างนี้ คุณบอกว่าอย่างนี้ทำไมเดี๋ยวนี้เรางี่เง่าจังวะ ทำไมเดี๋ยวนี้เราขี้บ่นจังวะ ทำไมเดี๋ยวนี้เราชอบชวนทะเลาะวะ เอ้า แล้วมึงเคยถามตัวมึงไหมอะ ว่าทำไมมึงไม่เหมือนเดิม มึงเคยถามตัวมึงไหมอะ ว่าทำไมมึงถึงเปลี่ยนไป แล้วเรื่อง โซเชียลไม่มีจ้า ไม่มีมาคอมเมนต์ ไม่มี ไม่มีเลย แต่กับคนอื่น คืออะไรอ่ะ บางทีแท็กหา ไม่รับกดไลค์ คือกูเห็นมึง มึงไปกดไลค์คนอื่น แต่ของแฟนมึงอ่ะ ไม่ไลค์จ้า คุณแฟนคือมึงต้องการอะไรอะคะ ไม่คอมเมนต์ ไม่ไลค์ ไม่แท็กหา ไม่โพสต์ ไม่อะไร มึงต้องให้กู จ้า ไม่เป็นไร เราเป็นแฟนที่แสนดี ไม่คิด ไม่งอน ไม่อะไรเลย หลา และเรื่องแชทอีก ไฟเขียวนะคะ ขึ้นว่ากำลังใช้งาน กูทักไปจ้า จนเป็นชาติอะ จนกูลืมแล้วว่ากูทักมึงไปอะ มึงถึงจะมาตอบกู พอตอบ กูมาปุ๊บ กูตอบมึงปั๊บ เงียบจ้า คือเสี้ยววินาทีคือมึงห่างจากโทรศัพท์ได้ไวขนาดนั้นเลยเหรอคะ คือกูอยากรู้มากคือแบบมึงเป็นมนุษย์ล่องหนเหรอคะ หรือยังไงถึงได้หายตัวไวได้ขนาดนั้น และอีกเรื่องหนึ่ง การโทรคุยค่ะ เมื่อก่อนนะ ฮัลโหลตัวเองอย่างงู้นนี้ ตัวเองทำอะไรนี้ โทรไป ตืด ตืด ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกค่ะ ดอก กูโทรไปเป็นสิบจ้ะ จนสายจะไหม้อยู่แล้ว มึงไม่รับ โทรไปอีก ขอโทษค่ะ ไม่สามารถติดต่อหมายเลขฉันเรียกได้ในขณะนี้ sorry คืออะไรอ่ะ กูไม่เข้าใจ ทักมาบอก แบตหมด จ้ะ แบตหมด คือ และที่ก่อนหน้าที่จะแบตหมดคือ มึงทำหาพระแสงอะไรคะ ถึงไม่รับสายกู เวลาคุยกันอะ กูโทรไป เองเขาอยู่กับเพื่อนนะ นั่งกินบ้านเพื่อนอยู่อย่างงู้นอย่างนี้นะ เดี๋ยวเขากลับเดี๋ยวคุยกันที่บ้านนะ ได้ได้ได้ พอถึงบ้านปุ๊บโทรไปจ้า คุยไม่ถึงสิบนาที หลับใส่กูจ้า คือ คือถ้าเป็น เป็นบางวัน เออ กูยังพอเข้าใจ เออ ตัวเองที่รักทำงานมาเหนื่อยมากเลย มึงเหนื่อยมาก เออ มึงอาจจะมีเผลอหลับพักผ่อน แต่นี่ทุกวัน คือมึงเหนื่อยทุกวันเลยเหรอ เมื่อก่อนค่ะ ตีหนึ่งตีสองมึงคุยได้ มึงอดหลับอดนอนได้ค่ะ แต่ดีไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวขอบตากูจะดำ เดี๋ยวขอบตาจะไปทำงานแล้วมันจะดำนะคะ หรือยังไงคะ น่าสน พอกูวางปุ๊บกูเข้าเฟซปั๊บ ดูช่องแชทมึงสัญญาณเขียวขึ้นจ้า คือมึงหลับแล้ว แล้วหมาที่ไหนมันมันเล่นวะ โอ้ย แล้วทีเวลามึงไปเที่ยวกับเพื่อนดึกดึกดื่นดื่นอะ มึงไม่ง่วงแล้วมึงหลับใส่เพื่อนมึงล่ะ ที่คุยกับกูไม่ถึงสิบนาทีหลับใส่กูอี ก่อนที่มึงจะว่าแฟนมึงอะค่ะ ว่าแฟนมึงจู้จี้ขี้บ่น ขี้เอาแต่ใจ ขี้งอน ขี้วีน ขี้งุนอย่างงี้ มึงถามตัวเองก่อนไหมคะว่า ที่ผู้หญิงเป็นเงี้ย เพราะอะไร เพราะตัวมึงไหม ต้นเหตุมาจากอะไร ถ้ามึงเหมือนเดิมแล้วเขาจะเป็นไหม ถ้ามึงเหมือนเดิมเขาก็เหมือนเดิมไง เขาก็จะเป็นคนที่น่ารักสำหรับมึง เหมือนที่มึงเคยบอกว่าเขาน่ารักอย่างงู้นอย่างนี้ เขาดีอย่างงู้นอย่างนี้ ตอนแรกๆ เหมือนตอนที่มึงมาจีบไงคะ เหมือนตอนที่มึงมาชอบเขาแรกๆ พยายามที่ให้เขามาเป็นแฟนมึงอะค่ะ เออ อย่างนั้นน่ะ เขาก็จะเป็นเหมือนเดิม ถ้ามึงเหมือนเดิม ผู้หญิงอะจะเป็นอย่างนี้เฉพาะกับแฟนตัวเองแค่คนเดียว หรือแม้กับ เอ็มก็ตาม แก้มก็จะเป็นอย่างนี้กับเอ็มแค่คนเดียว ผู้หญิงทุกคนชอบที่จะ ให้ใครใส่ใจ ดีต่อใจใครๆก็ชอบค่ะ คุณก็ชอบ และคุณคิดไหมว่าเราก็ชอบเช่นกัน โอเคนะ บ๊ายบาย